อุ๊ย หนักแท้ เป็ดค่ะ เป็ดทอดค่ะมื้อเจ้าค่ะ เป็ดทอด ตามด้วย ดูท่านางสาวอุดรค่ะ นางนักเลงมากเลยค่ะวันนี้ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงจะแจวมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะ เรามากินข้าวกันนะคะบ่แม่นกินข้าวค่ะ กินตำหมูยอเส้นกับข้าวปุ้น แล้วก็ทอดเป็ดนะคะ ทอดเป็ดเขาอบแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าแอนเอามาทอดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าแอนบ่มักในรสชาติที่เขาเป็นความอบนะแม่ค่ะ วันนี้ขอกินมือนะคะ นี่ค่ะ สิกินมือคือเพิ่นได้บ่ มาเบิ่งค่ะ ในความที่เป็นเรา เอานี่มาห้องไว้ ขอวางไว้ตรงขาเด้อค่ะ ในความที่เป็นเราจะได้ไหม ได้อยู่ ตำหมูยอเส้นนี่ทำเองนะคะนี่ แอนหัดทำค่ะ ก็รู้สึกว่าอร่อยอยู่ค่ะ น้องสาวแอนนะทำเก่ง เขาบอกค่ะ ว่าเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้ ก็เลยหัดเฮ็ดค่ะ ก็ได้อยู่ เป็ด ที่เมืองไทยแอนไม่กินเป็ดนะคะ แอนเพิ่งมากินเป็ดเป็นที่ประเทศนอกค่ะ อร่อยมาก ตำเองกินเองทรงเองค่ะ บางครั้งนี่เฮากินกับบ่วงกับช้อนกับโต๊ะนี่มันก็บ่ได้แซ่บเด้อค่ะ ชีวิตของลูกอีสานนี่ ถ้าได้กินแบบนี้ใส่มือนั่งกับพื้นอะไรแบบนี้นี่ ปลาร้ามาด้วยนี่ โอ้ย ฟินค่ะ แซ่บ วันนี้เลิกงานเสร็จ สิไปเฮ็ดลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นเนื้อค่ะ เบิ่งค่ะ เผ็ดคักหมู่เจ้าเด้เนี่ย พริกจินดานี่ โห แอนกินกับมือก็จริง แล้วก็แต่แอนไม่ได้เอาปากแอนไปตรงจานเด้อค่ะเด้อ <laughs> ออกมาจานข้างนอกค่ะ เป็ดทางร้านเราขายแบบนี้เลยนะคะ เวลามีลูกค้าสั่งเฮาก็สิเอาออกมาเฮ็ดแบบนี้ให้เพิ่นค่ะ เป็นเป็ดอบน้ำผึ้ง แอนไม่ได้ขายเป็นเป็ดสดนะคะ เส้นอาจสิยาวเด้อค่ะ งวดหน้าสิเฮ็ดแบบให้เขาเล็กลง เส้นแบบนี้เลยค่ะ เส้นเป็นเส้นค่ะ น้องสาวแอนน่ะเก่งนะคะ เก่งเรื่องพวกเฮ็ดพวกนี้ค่ะ บ่แม่นคนที่เป็นกุ๊กให้แอนเด้ คู่แฝดแอนค่ะ เป็ดอบแล้วเอามาทอด กินกับน้ำปลาร้า โอ้ย มื้อเจ้า สุดยอด ต้องไปตำน้ำจิ้มซีฟงซีฟู้ดให้ยากค่ะ จะถามมาแซ่บบ่ค่ะ สุดยอด บอกเลยคำเดียว แอนเข้าไปดูหลายๆ ช่องที่เขากินนะคะ ช่องใดที่เพิ่นกินกับมือน่ะ เฮาอืนน้ำลายเอือกๆ นำเพิ่นหมุนได้หมู่เจ้า ค่ะ เติมข้าวปุ้นสักนิด ที่เหลือเนี่ย น้องเข้ามาลุยต่อนะคะ บ่แม่นเงียนกินนะคะ ก็พูดก็ง่ายว่า มันไม่ได้สกปรก มันไม่ได้เป็นอะไรนะไหมคะ แล้วเรากินครอบครัวด้วย ว่าเด็กๆไม่อยากเข้ากล้องเนาะค่ะเนาะ แซ่บแฮง เป็ดเป็นเป็ดเลยนะคะ ร้านเราเนี่ย เฮาบ่ได้ขายเป็ดกอกๆแก๊กๆเด้อค่ะ <laughs> เป็ดกอกๆแก๊กๆเฮาบ่ขายค่ะ ข้าวปุ้นหมดตั้งว่าสองหยุมมื้อเจ้า แซ่บคัก แซ่บคักมื้อเจ้า ไปแล้วค่ะ เอาติดฟันแอร์ นั่งแบบนักเลงมากเลยค่ะ แซ่บหลาย เดี๋ยวปล่อยให้เด็กๆมาโจ๊ะต่อนะคะ เฮาเปลี่ยนกันค่ะ แอนก็สิไปเฮ็ดงาน เด็กๆก็จะมาต่อค่ะ เป็นอยู่ประมาณนี้ค่ะ คลิปการกินของเฮานะคะ มุมเดิมๆ โต๊ะเดิมๆ อะไรเดิมๆนะคะ ไปแล้วค่ะหมู่เจ้าค่ะ สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตาม กดแชร์สาวอุดรนำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ